สปิริตมาสเตอร์ตอนที่ แปด ถึงตอนที่ สิบ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรากลับมาต่อกับ สปิริตมาสเตอร์ เลยว่ะครับ ก็ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ฉีเกอร์ของเรานะครับ ก็ได้เข้าไปร่วมงานประกวดเกมนะครับ ไม่ใช่งานประกวดเกมสิพูดผิด พิธีมอบรางวัลผู้ชนะเลิศในเกมนะครับ ซึ่งฉีเกอร์ของเราก็ได้อันดับหนึ่งนะครับ ส่วนคนที่มาติดตามพระเอกของเรานะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ฝั่งดีหรือฝั่งร้ายนะครับ ตัวเนื้อเรื่องยังไม่ได้บอกเลย ก็ได้อันดับสองไปนะครับ และตอนท้ายของตอนที่แล้วนะครับ ก็ได้บินหนีหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยดีกว่าครับ สรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในงานรับรางวัล คิดไม่ถึงเลยว่างานรับรางวัลจะจัดค่ำขนาดนี้ ทาวจีพอลงจากเวทีก็รีบออกจากงานเลย ความจริงเธอคงเป็นคนที่ค่อนข้างจะยุ่งๆสินะ แต่ว่าหลังจากนี้เรายังจะไปเจอทาวจีได้ใช่ไหมเนี่ย คาดไม่ถึงเลยนะ ว่าจะมาเจอนายที่นี่ เสื้อคลุมของนายน่ะยังอยู่กับฉันนะ เดี๋ยวฉันจะหาเวลามาคืนให้ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น คงไม่ใช่พวกการโจรกรรมหรอกนะ นั่นมัน
เฮ้ย ไอเด็กเปรตเดินก็มองทางหน่อยสิวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแกจะทำอะไรน่ะ
แกคือฉีเกอร์ใช่ไหม
เอ๊ะ น่าจะจำผิดคนนั่นแหละพี่ชายทั้งหลาย ฉันไม่ใช่ชื่อฉีเกอร์ ฉันชื่อปาเกลน่ะ ฉันว่าฉันซวยแล้วล่ะนะ
อ้อเหรอ อย่าไปฟังที่มันพูด หน้าอย่างแก คิดว่าฉันจะจำไม่ได้งั้นหรือไง
ที่แท้พวกเขาก็มาตามหาฉันนี่เอง แต่ว่าคนพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มคราวก่อน ประมาทไม่ได้แล้วแหละ
ไอเด็กบ้าเอ้ย พวกเราคือคนจากแก๊งหมาป่าเขียว นี่แกกล้าโกหกงั้นเหรอ
บัดซบ คนเยอะขนาดนี้เราจะไปสู้ได้ยังไงกันเนี่ย ไม่คิดเลยว่าคืนนี้จะต้องถูกฆ่าไว้ในตอกที่ทั้งสกปรกทั้งพังแบบนี้ คิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่โชคดีซะอีก ได้รับรางวัลชนะเลิศ และยังได้เจอกับทาวจีอีก
ตีมันให้ตายเลยพวกเรา
ไม่คิดเลยว่าเราจะต้องถูกฆ่าจริงๆ
แม่งเอ้ย ทนชิบหายเลย ตายแล้วยังวะเนี่ย ฮะ ลองดูนี่หน่อย เดี๋ยวก็รู้แหละ ดะเกิดอะไรขึ้นน่ะ นี่มันมาจากไหนกัน
เจ็บเจ็บโว้ยโว้ยเด็กบ้านี่มันทำบ้าอะไรกับฉันวะเนี่ย
เดี๋ยวนะไอเด็กบ้านี่ดูมันแปลกไปนะ นี่ฉันไม่ได้มองผิดไปใช่ไหม มีดประหลาดนั่นมันลอยมาเอง นี่มันผิดปกติเกินไปแล้วนะ แปลกเกินไปแล้ว ไอเด็กนี่หลังจากลุกขึ้นมา มันเหมือนเป็นคนละคนเลยฮะ แบบนี้พวกเราแย่แน่ ถ้าอย่างนั้นคงต้องใช้นี่ก่อน
พวกแกทั้งหมดเข้ามาพร้อมกันเลย
โถ่ไอ้เด็กนี่ทำไมมันเก่งจังวะ พวกเราอย่าไปกลัว พวกเราคนเยอะกว่า
ฮึ
บ้าแล้วแบบนี้เราจะไปสู้ได้ยังไงกันฉันไม่ได้คิดที่จะตายตอนยังหนุ่มหรอกนะไอเด็กนี่มันจะโหดเกินไปแล้วพี่โต้งพวกเราทำงานนี้ไม่ได้แล้วสลายตัวก่อนเถอะเอ๊ะคิดจะหนีงั้นเหรอ บ้าเอ้ยไอเด็กบ้านั่นทำไมมันแตกต่างจากเมื่อก่อนจังมันเริ่มจะโหดขึ้นเรื่อยๆ ฮะโต้ง ฮ่าฮ่ามาแล้วล่ะอาจารย์โต้งฉันจะมาจัดการกันแน่ เมื่อห้านาทีก่อนหน้านั้น นี่มันแย่มากแน่ๆใช้สิ่งนี้เถอะน่ะหนีแล้วเข้าพวกเรา โต้งทำไมรู้สึกว่าเขาแปลกๆนะ ฮ่าฮ่าฉันขอออกกำลังหน่อยก็แล้วกันนั่นมันคือ X แคปซูลประสิทธิภาพของ X แคปซูลนั้นออกฤทธิ์ระยะสั้นหมายเหตุยาภายในห้ามรั่วไหลเด็ดขาดผลิตภัณฑ์นี้เป็นยาที่มีประสิทธิภาพอย่ารับประทานมากกว่าสามแคปซูลต่อครั้งใช้รักษาอะไรไม่ชัดเจนโต้งมีของแบบนี้ด้วยงั้นเหรอว่ากันว่ามันจะทำให้อะดรีนาลีนพุ่งทะยานได้ในเวลาอันสั้นทำลายขีดจำกัดของตัวเอง ยานี้มันเป็นยาต้องห้ามในองค์กรโต้งไปเอามาจากไหนนะ ไอเด็กนี่หลบความเร็วของหมัดโต้งได้โถ่เว้ย ฮ่าฮ่าสนุกสนุกจังเว้ย โหยานี้แม่งแรงจริงว่ะ มันแปลกมาก ในตอนนี้ฉันเป็นเหมือนตัวตลกของแกฉันผู้ที่จัดการทุกอย่างมาทั่วสารทิศสุดท้ายแล้วต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเด็กอย่างแก โอ้ยไปตายซะไอ้บัดซบ เอ๊ะเห็นได้ชัดเลยว่ายิงไปสามนัดก็น่าจะตายแล้วแต่ว่าทำไม เออนี่น้องชายมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่าเนอะ บัดซบร่างกายฉันยอมแพ้ซะเถอะ
อ่าฉันตามหานายท่านมาตลอด
เธอเป็นคนบงการทำเรื่องบ้าๆนี้ทั้งหมดใช่ไหมมาลี
ฉันรอคอยคุณมาตลอด ราชาผู้ตกสวรรค์ของฉัน นายท่านของฉัน ท่านลูซิเฟอร์ สามร้อยปีในที่สุดท่านก็
มาลีขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายอย่าทำตามใจอะไรตัวเองอีก
แต่ว่า
ไม่ต้องมาใกล้ฉัน ดูนี่สินี่คือผลลัพธ์ที่เธอต้องการใช่ไหมเด็กหนุ่มคนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องตื่นและร่างกายของเขาในตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะรับพลังของฉันได้ถึงเธอจะมอบมีดสังหารพระเจ้าให้เขาก็ทำได้แค่ฆ่าเขารวมถึงฆ่าฉันด้วย
ป่ะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงและตอนนี้เราควรทำยังไงดี
มีดสังหารของพระเจ้าได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของเขาแล้วฉันจะเร่งให้เขารู้สึกตัวแต่ร่างของเขาเป็นแค่ร่างมนุษย์ธรรมดาจะรับไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้
ท่านลูซิเฟอร์ท่านลูซิเฟอร์ นายท่านวางใจเถอะก่อนที่เขาจะตื่นฉันจะไม่ให้ใครหาเด็กคนนี้เจอแน่นอนไม่ว่าจะนานแค่ไหนฉันก็จะรอท่านสำหรับสิ่งเหล่านี้ก็สมควรแล้วล่ะ สิ่งแปลกประหลาดพลังเวท
เลี่ยงสอบสวนสองคนที่ประตูให้ดีแค่เมาและทะเลาะกันไม่ใช่เหรอฉันขอไปส่งรายงานก่อนเสี่ยวจ้านคดีที่ต่อเมื่อคืนวานมีความคืบหน้าไหม
เออคือว่า
หัวหน้าเฉารายงานมาแล้วครับพวกเราได้วิดีโอคลิปจากในต่องนั่นมาแล้ว คนของแก๊งหมาป่าเขียวข้างหน้าสุดใช่นายโต้งใช่ไหมสองวันก่อนเพิ่งปล่อยออกไปนี่มันไปทำผิดอีกแล้วงั้นเหรอนี่กะจะไม่ให้ฉันหายปวดหัวสักวันเลยใช่ไหมบ้าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเลี้ยงรีบไปจัดการให้หน่อยหัวหน้าเฉาปัญหาไม่ได้อยู่ที่เครื่องแต่อยู่ที่คลิปครับงั้นก็แสดงว่ากล้องวงจรปิดถูกคลื่นอะไรรบกวนอย่างแน่นอนแปลกมาก
หัวหน้าเฉามีเอกสารใหม่ที่ออกโดยสำนักงานใหญ่ค่ะอธิบดีบอกว่าคดีนี้พวกเราไม่ได้ดูแลแล้ว
ว่าไงนะคนของพวกเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะนี่คือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการโอนคดี
ผู้โอนแผนกสอบสวนคดีอาญาสถานีตำรวจป่ายซือผู้รับมอบกลุ่มมังกรจีน
กะกลุ่มมังกรจีนล้อเล่นใช่ไหม
กลุ่มมังกรจีนอยู่ภายใต้เขตอำนาจของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติโดยตรงหน่วยงานลับรับผิดชอบทุกเหตุการณ์ในอาณาเขต
มีอยู่จริงงั้นเหรอเนี่ยแต่ทว่าแก๊งหมาป่าเขียวเป็นแก๊งที่มีอำนาจมืดค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทำไมเรื่องถึงไปถึงกลุ่มมังกรได้อาจเป็นไปได้ว่านี่คือเรื่องใหญ่หรือว่าเด็กคนนั้น
หัวหน้าเฉาท่านอธิการบอกว่าเอกสารฉบับนี้ต้องรีบส่งมอบให้เสร็จอีกสักครู่ตัวแทนของพวกเขาจะมาขอรับข้อมูลคดีค่ะ
ลุยมานั่นเป็นใครกัน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมีสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละเอาละครับก็หลังจากที่ออกมาได้สิบตอนก็เริ่มจับเนื้อเรื่องได้นิดนึงแล้วนะครับ ก็คือประมาณว่าไอ้หลุยม่านตอนแรกที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่าไม่รู้ว่าอยู่ฝ่ายเดียวกับพระเอกหรือคนละฝ่ายนะครับแต่ตอนนี้พอจะเข้าใจแจ่มแจ้งทุกอย่างแล้วนะครับว่าพระเอกของเรานะครับมีพลังของลูซิเฟอร์อยู่ในร่างนะครับคือพระเอกมันไม่รู้ตัวครับว่ามีจอมมารมาสิงร่างมันแล้วก็จะมอบพลังเพื่อให้เป็นผู้สืบทอดอำนาจคิดง่ายๆก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับแล้วหลุยม่านนะครับก็คือคนที่อยู่ฝั่งแบบอารมณ์แบบฝั่งพระเจ้าครับก็จะมีฝั่งจอมมารกับฝั่งพระเจ้านะในความคิดผมส่วนหลุยม่านมันเป็นใครนะครับให้นึกอย่างนี้นะครับหลุยม่านมันคือคนที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอะครับที่มันแอบสะกดรอยตามพระเอกนะครับแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับความเข้มข้นกำลังจะเริ่มมาแล้วนะครับและพระเอกของเรานะครับก็ได้พลังเทพมาเอ้ยไม่ใช่พลังเทพสิครับต้องบอกว่าเป็นพลังมารมานะครับและคิดว่าน่าจะได้ต่อสู้กับกลุ่มมังกรจีนนะครับถ้าเนื้อเรื่องมันไปอย่างที่คิดอย่างนี้นะแต่ถ้าเนื้อเรื่องมันผิดแผกอะไรอีกยังไงก็ไว้เรามาติดตามพร้อมกันอีกทีในวันพรุ่งนี้ครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ